สรุปนะครับไอ้พรรคการเมืองใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าดร.อานนท์เขาพูดถึงใครนะแต่ถามว่ามีการเจรจาเกิดขึ้นไหมก็มีการเจรจาเกิดขึ้น นะครับเจรจาเกิดขึ้นมานานหรือยังอุ้ย ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะไม่ใช่จะเจรจาในประเทศไทยเจรจาต่างประเทศด้วยต่างประเทศก็เจรจาในประเทศก็เจรจามีการเจรจากับทักษิณไหมเอาตรงๆเจรจาหลายต่อหลายรอบ นะครับเจรจาแบบไหนเจรจาแบบการใช้วาจาโดยมีคนกลางในการเจรจาเจรจาโดยการส่งสัญญาณ เพราะการเมืองคือการส่งสัญญาณ และการเมืองคือการส่งสัญญาณ นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไร มันต้องอ่านกันเองมันลึกซึ้งมันไม่ใช่เดินไปพูดกันเฉยๆเขามีการส่งสัญญาณทางการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่มีหุ้นส่วนถามมามันเกิดอะไรขึ้นดร.อานนท์เนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความว่าที่ผ่านมาพรรคการเมืองเก่าพรรคการเมืองใหญ่ นะครับได้มีการไปพูดคุยกับทักษิณทำการเจรจากันถึง3ครั้งเป็นข่าวลับเป็นข่าวกรองนะที่ถูกส่งต่อนะครับและมาเล่าแล้วบอกเขาไม่เห็นด้วยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ เป็นข่าวใน Facebook ของดร.อานนท์นะฮะได้โพสต์ข้อความนะฮะซึ่งผมก็จะนำเสนอให้ฟังนะบอกว่า เอาละผมเล่าให้ฟังก็ได้ข่าวกรองของพรรคการเมืองเก่าแก่นั้นผม ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งอยู่เฉยๆก็มีรายงานมาหาผมสารพัดช่องทางจากหลายฝ่ายหลายคนโดยที่ผมไม่ได้ขอให้ทราบขอไปทราบด้วย ในพรรคเองก็มีความแตกแยกเล่นการมือเล่นพรรคเล่นพวกชิงดีชิงเด่นไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอะไรหรอกครับ เวลาทำอะไรลับๆล่อๆส่งคนโน้นไปเจรจาพรรค เจรจาพรรคการเมืองคนแดนไกลกัน3ครั้ง ในพรรคต่างๆก็จ้องกันอยู่และข่าวก็ ประเด็นออกมาเป็นพรรคแบบต่อเนื่อง สารพัดช่องทางโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยแม้แต่น้อยรู้พรรคเก่าแก่พรรคนี้ทำไมสามัคคีกันไม่ได้เล่นการเมืองเล่นพรรคเล่นพวกอย่างรุนแรง นะครับ แล้วนี่ก็พอจะ เสียลับถูกตีปาหน้าไซดักไว้ก็พากัน ไปเลิก นะรักว่าข่าวกรองมาได้อย่างไรอุตส่าห์ปิดมิดไว้เป็นขนาดนี้นะอย่างดีโถโถความลับไม่ได้มีในโลกคนไม่ชอบเกลียดกัน ในพรรคก็อยู่เต็มไปหมดนะครับหลายคนอาจจะมีจำนวน อำนาจในหมู่พวกพ้องเห็นใครก็ได้ ดีกว่าเห็นใครดีกว่าไม่ได้ นะครับนี่ก็ไปเที่ยวถาม ว่า รู้จักผมว่าอาจารย์อานนท์รู้ข่าวกรองมาได้อย่างไรนะคนถูกถามก็ตอบไปกับว่าอาจารย์ อานนท์หูตาเป็นสับปะรดนะรู้จักคนเยอะเหลือเกินข่าวกรองที่ว่านั้นจริงไหมล่ะนะครับคนมาถามเงียบๆแต่เก้อไม่กล้าตอบ นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ถูกโพสต์และผมก็ถูกถามในโซเชียลมีเดีย ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าว่ากันในเชิงงานวิเคราะห์คุณก็สงสัยดิเอ๊ะตกลงไอ้พรรคการเมืองใหญ่มันพรรคไหนพรรคเก่าพรรคไหนมันอยู่พรรคเดียวนี่หว่านะครับ ที่เป็นพรรคสีฟ้านะ ไปเจรจาคุณก็มองว่ามันเกิดขึ้นอาจจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ไหม นะครับที่ไปทำการเจรจากับทักษิณ นะครับไปเจรจาอะไรกันเรื่องอะไรมีการถามว่าข่าวกงข่าวกรองมันเป็นไปได้หรือเปล่าเอ๊ะทำไมพรรคฟ้าถึงไปเจรจาทักษิณในพรรคมันเกิดความแตกแยกแบ่งเป็นสองฝ่ายนะจริงหรือเปล่าคนก็มองไปอย่างนั้นในเชิงงานวิเคราะห์ก็มองไปคนละทิศคนละทางแต่ก็มองเป็นเนกาทีฟ นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นยังไงคนน่าสนใจความจริงมันคืออะไรในเชิงงานสังเคราะห์น่าสนใจมากกว่านะ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนแบบนี้ นะครับ หลักที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองก็มีหลายชั้นนะชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง นะครับถ้าแบ่งระดับในเชิงการบริหารนะครับมี vision กับ mission นะครับจะแบ่งเป็น3ระยะระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับนี่คือหลักการบริหารพื้นฐานเรื่องของการทำสงครามเรื่องของการทำการเมืองเขาใช้การเจรจากันไหมใช้เป็นเรื่องปกติไม่ใช้สิเป็นเรื่องแปลก ไม่ว่าจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันขนาดไหนก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการเจรจาเกิดขึ้น ในสมัยสงครามโลกครั้งที่1ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ในการต่อสู้กันระหว่างรัสเซียสหรัฐอเมริกาและจีน ก็เกิดการเจรจากันอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะฟัดกันอยู่ก็เจรจากันอยู่ นะครับที่ผ่านมา ในยุคของพรรคใหญ่ยกตัวอย่างเช่นคุณชวนหลีกภัยยุคคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับหลังจากทักษิณชินวัตรโดนยึดอำนาจแล้วมีการเจรจากับทักษิณไหมมี นะไม่ใช่3ครั้งอย่างที่ดร.อานนท์ว่าเจรจากันเยอะมาก นะเจรจากันเยอะเลยนะครับถ้าอาจจะไม่ได้ยินทีหลังจริงเจรจากันเยอะ นะครับทำไมผมรู้ได้ไงกับผมพอรู้ผมเรียนด้านนี้มาแล้วก็ทำงานด้านนี้มาโดยตรงกว่า20 ปีแล้ว นะครับก็รู้ว่ามีการเจรจาแต่ละครั้งอย่างครั้งมีครั้งหนึ่งผมยกตัวอย่างนะมีการเอาเสื้อแดงไปล้อมทำเนียบรัฐบาลในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็มีการเจรจาเกิดขึ้นจนจู่ๆเสื้อแดงก็ถอยออกไปนะฮะอย่างกระทันหันแล้วเสร็จในช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ปี 2553 นะครับก็มีการเจรจาก็ถอยปี 2551 51 ก็ถอยออกไป มันเกิดการเจรจาเกิดขึ้นนะครับการเจรจาแบบนี้เป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกการเจรจามีลักษณะยังไงในเชิงยุทธวิธีนะครับก็มีการเจรจาโดยนักการเมืองเจรจาโดยภาคการเมืองเจรจาโดยนักการทหารและเจรจาโดยบุคคลนอกบุคคลภายนอกที่เป็นประชาชนคนธรรมดาไม่ได้เกี่ยวข้องจะมีการเจรจาแบ่งเป็น 3-4 ระดับหรือ4ขั้นตอนการเจรจานั้นเขาเรียกทฤษฎีเกมจูรี่หรือกลยุทธ์การต่อรองต่อรองอย่างไรให้ได้เปรียบต่อรองอย่างไรที่ให้ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุดเป็นหลักพื้นฐาน ในการเรียนหลักรัฐศาสตร์ทางการเมือง นะครับการต่างประเทศเนี่ยใครไปเรียนรัฐศาสตร์การต่างประเทศก็จะได้เรียนทฤษฎี game theory นักยุทธศาสตร์การเมืองก็จะเรียนทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การต่อรองเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับถามว่าพรรคการเมืองยกตัวอย่างเช่นประชาธิปัตย์แบ่งเป็น2ฝ่ายจริงไหมจริงแบ่งมานานแล้วนะคนหนึ่งก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์อย่างเทพไทยเนี่ยไม่เอาพลเอกประยุทธ์เลยต่อต้านพลเอกประยุทธ์อีกฝั่งหนึ่งก็เอาพลเอกประยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แบ่งเป็น2ฝ่าย นะครับ เขาเรียกว่าเดินกลยุทธ์แบบอะไรเขาเรียกการเดินกลยุทธ์แบบ2ขาเห็นไหม การเมืองถ้าเราเข้าใจมันจะรู้ว่าหลักแต่หลักเขาเดินกลยุทธ์อะไรใช้ชื่ออะไรกลยุทธ์นี่มันทำอะไรวิธีอย่างไรเป้าหมายสูงสุดเพื่อประโยชน์สูงสุดของพรรคการเมือง และของนักการเมือง นะครับการเจรจาเกิดขึ้นขอให้ซอฟต์ได้ไหม ขอให้เบาได้ไหมการเจรจาโอเคตกลงคุณหยุดนะหยุดเสร็จแล้วทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วมาร่วมกันในการบริหารเคยคิดคุณส่วนเคยได้ยินไหมรัฐบาลแห่งชาติที่ผ่านมาเคยได้ยินเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติหลายต่อหลายครั้งนั่นแหละคือเรื่องของการเจรจา นะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก ตอนนี้มีความเป็นไปได้ไหมที่ปรากฏว่าทั้งพรรคฝั่งเสื้อฟ้าเสื้อแดงเสื้อเหลือง นะครับเสื้อส้มจะมารวมกันขับไล่พลเอกประยุทธ์ผมเคยเรียนไว้แล้วไงทุกพรรคทุกพวกทุกสีทุกเหล่าทุกพรรคจะมารวมกัน ตอนนี้มันเหลือเฉพาะทุกพรรค ได้ยินข่าวเรื่องการเจรจาแปลกไหมไม่แปลกไม่ต้องแปลกใจมันต้องเจรจาไม่เจรจาไม่เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ ชัดเจนนะ ส่วนใครจะไปเจรจาผมไม่ได้บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องไปเจรจาหรือใครไปเจรจามันไม่มีความจำเป็นที่ให้ต้องคนของพรรคการเมืองพรรคการเมืองเป็นเครื่องมือหนึ่งเท่านั้น มันยังมีองค์ประกอบอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องซ้ายขวาหน้าล่างบนล่างเกี่ยวข้องสารพัด นั่นหมายความว่าปัจจัยเหล่านี้ไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักการเจรจาก็ไม่ได้หมายความเป็นข้อยุติทุกอย่างยังคงมีเงื่อนไขในการต่อรองว่าการต่อรองอย่างไรให้ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุดการต่อรองอย่างไรให้มันเกิดสมประโยชน์นะครับสิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้น สรุปนะครับไอ้พรรคการเมืองใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าดร.อานนท์เขาพูดถึงใครนะแต่ถามว่ามีการเจรจาเกิดขึ้นไหมก็มีการเจรจาเกิดขึ้น นะครับเจรจาเกิดขึ้นมานานหรือยังอุ้ย ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะไม่ใช่จะเจรจาในประเทศไทยเจรจาต่างประเทศด้วยต่างประเทศก็เจรจาในประเทศก็เจรจามีการเจรจากับทักษิณไหมเอาตรงๆเจรจาหลายต่อหลายรอบ นะครับเจรจาแบบไหนเจรจาแบบการใช้วาจาโดยมีคนกลางในการเจรจาเจรจาโดยการส่งสัญญาณ เพราะการเมืองคือการส่งสัญญาณ และการเมืองคือการส่งสัญญาณ นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไร มันต้องอ่านกันเองมันลึกซึ้งมันไม่ใช่เดินไปพูดกันเฉยๆเขามีการส่งสัญญาณทางการเมืองเช่นไหม ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย หลุด ไม่ต้องถูกอายัดทรัพย์สินก่อนอะไรก่อนวันที่6เมษายนเอาละสิ การเมืองมันลึกซึ้ง มันไม่ได้เป็นอย่างคนทั่วไปไว้เดินไปคุยเจรจาแล้วเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเป็นยุทธศิลป์ยุทธวิธีที่มีศิลปะ นะครับแต่ถ้าเราเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งเราจะรู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้น นะครับตัวแปรต้นที่เราได้ยินมานะจากปรากฏการณ์จากข่าวกรองข่าวลือนะครับก็แล้วแต่ มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าดร.อานนท์พูดไม่ถูกนะมีความเป็นไปได้แต่ผมอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นไปได้เพราะอะไรและทำไมต้องเกิด นะครับ ใครที่รับผิดชอบนะครับมันจะมีคนรับผิดชอบอยู่มันมีคนรับผิดชอบเกมไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแล้วก็จะมีฝ่ายบริหารอีกชั้นหนึ่ง นะครับในประเทศไทยจะแบ่งเป็น3ส่วนในเชิงการบริหาร นะครับซึ่งมีมานานไหมเขาเรียก balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจในหลักยุทธการที่ชื่อว่ารัฐซ้อนรัฐเห็นไหม อธิบายแบบนี้ต้องไปนั่งเรียนกันนะผมเปิดสอนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อการบริหารชั้นสูง นะปัจจุบันก็มีทั้ง วิศวกรอันดับ1แล้ว หมออันดับ2ที่มาเรียนแล้วก็เป็นนักธุรกิจอันดับ3ที่เหลือก็เป็นข้าราชการเนี่ยมานั่งเรียน ตอนนี้เรียนกันไปอยู่ เกือบ1 ปีแล้ว นะครับผมว่าชั้นความคิดของคนที่มานั่งเรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเนี่ยไม่ใช่พูดออกคลิปมันคนละอย่างนะพูดออกคลิปมันคนละอย่างแต่พูดนอกคลิปมันคนละเรื่อง นะครับ มันทำให้ชั้นความคิดของคนที่มาเรียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเข้าใจโลกมากขึ้นนะเข้าใจสถานการณ์มากขึ้น อันไหนที่ผมบอกอย่าคืออย่าทำ <laughs> นะเพราะมันมีเหตุและผล นะครับอันไหนที่ผมบอกว่าใช่มันมีเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นนั่นหมายความว่าผมอ้างจากหลัก อะไรทฤษฎีที่มีตัวแปรต้นแล้วมันจะเกิดตัวแปรตามมานะครับเป็นเรื่องปกติส่วนมากเราจะเอาปรากฏการณ์ที่เห็นโอ๊ยมาว่ากันแล้วพรรณนากันไปต่างๆนานาแต่จับหลักมันไม่ได้พอจับหลักไม่ได้ไม่รู้มันจริงหรือเปล่าสรุปมันใครมันเป็นยังไงทำไมต้องไปเจรจาเฮ้ยมันหักหลังหรือเปล่านะไอ้พรรคใหญ่เนี่ยไปเจรจาหัวกับทักษิณเหรอแล้วมันจะมาเล่นงานฝั่งสถาบันเหรอมันเกิดอะไรขึ้นคนก็คิดไปพรรณนาแต่ถ้าเราจับหลักได้นะครับมันจะรู้ว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับแล้วก็หลักเหล่านี้มันเป็นหลักการบริหารการปกครองชั้นสูง รู้จักแผ่นดินถิ่นกำเนิดรู้จักเทิดองค์กษัตริย์ของรัฐารู้จักคำสั่งสอนขององค์พระศาสดาจงรู้ซึ้งคำว่า ราชาธิปไตยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายหลายคน แยกว่าเรายังไม่ท้อ ไอเราเจอแค่นี้นี่มันไม่เท่าไร
มีคนลำบากกว่าเรา ยังเอาชนะได้ แล้วเราจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร
เรา รู้ดียอมเหนื่อยไปเพื่อใคร พลัง ที่ทุ่มเทให้ยังเหลือเท่าไร
แม้วันนี้ยัง ไม่ได้ดังตั้งใจ แต่เรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่ยอม
ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธาน ฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ มผ่านไปด้วยกัน วัน เวลา โอกาสคนต่างกัน แต่ใจ ที่มุ่งมั่น จะพาเราก้าวไป ต้องกล้าคิดกล้าทำต้องกล้าตัดสินใจ วิกฤตเป็นโอกาสให้ฟื้นสู้ได้ ขอตั้งปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกันอดทนไว้ ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน ปณิธานฟ้าดินเป็นพยานเราจะสู้ไปด้วยกัน ข้ามผ่านไปด้วยกัน